สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ และคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Ultra Replica Ultraman Zero Ultimate Bracelet กันนะครับ กล่องดีไซน์มาสวยถูกใจมากๆนะครับ ultraman zero ยืนคู่กับ ultraman saga นะฮะเอาละผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จัก ultraman สองคนนี้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึง Ultimate Bracelet ด้วยนะครับ ไม่ต้องสาธยายรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ไปดูที่ตัว Ultra Replica กันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของ Ultra Replica Ultimate Bracelet นะครับ สวยงามไหมครับคุณผู้ชมสวยมากเลยนะฮะ เหมือนแบบในหนังเลยนะฮะ นี่เขาก็จะมีฐานตั้งมาให้ด้วยนะครับหรูมากนะฮะ import มาจากดาวอุลตร้าเลยนะฮะสำหรับ Ultimate Bracelet นะครับ ไม่สามารถปรับขนาดข้อมือได้นะครับ fix มากๆนะ ให้มาแค่ไหนก็ต้องเท่านั้นเลยครับ ใครข้อมือใหญ่ก็เสียใจด้วยนะฮะ นี่หล่อเท่เลย ผมใส่ได้พอดีถือว่ารอดตัวไปนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจลูกเล่นกันสักหน่อยครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมือนี้นะครับจะมีสองโหมดหลักๆครับคุณผู้ชมก็คือโหมดนี้ครับหนึ่งนะฮะเป็น Ultimate Bracelet ครับสองเป็น Saga Brace นะ เราก็มาเริ่มที่ Ultimate Bracelet ก่อนนะครับ มีเสียงแล้วก็แสงสวยมากเลยนะครับ ปุ่มด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นเสียงนักแสดง ส่วนปุ่มขวาจะเป็น บี จี เอ็ม ครับ และตรงกลางนี้นะ ตรงไฟคริสตัลนี้นะครับ สามารถกดลงไปได้นะฮะ ก็จะเป็นการไล่เสียงถ้าไม้ตาย แล้วก็ถ้ากดค้างจะเป็นการเปลี่ยนร่างนะครับ เอาล่ะ เราก็มาเริ่มที่ บี จี เอ็ม ก่อนเลยนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันนะครับ ในโหมดของ Ultimate Bracelet นะฮะ ต่อไปเสียงนักแสดง
俺たちはウルティメイトフォースゼロ。宇宙の悪は全部ぶっ倒す。
ขออนุญาตเล่นไม่ครบนะครับ เพราะว่าเสียงนักแสดงมีมากถึงร้อยกว่าเสียงเลยนะฮะ เราข้ามไปลูกเล่นหลักเลยนะครับ เป็นการใช้ท่าและก็การเปลี่ยนร่างนะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ ultraman zero นะฮะ มีเสียงปิ้งป่องปิ้งป่องมาหน่อยๆนะฮะ ก็หมดแล้วนะครับ การใช้ท่าในโหมดของ ultraman zero ปกตินะ เดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาต ใส่ข้อมือหน่อยนะครับ จะได้แบบอินๆนะฮะ เอาละเรียบร้อย มาเรามาเปลี่ยนร่างกันเลยครับ โดยการกดคริสตัลตรงนี้ค้างนะ หลักๆนะครับท่ามันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าเขาใช้หลายครั้งหลายสถานการณ์เสียงก็จะต่างกันไปนะฮะต่อไปครับเปลี่ยนร่าง ต่อไปนะ
ファイナルウルティメイト。ウルティメイト。
ต่อไปเป็นร่างสุดท้ายนะครับ
クワトロスラッガー。
โอเคก็หมดแล้วนะครับ ถ้าเรากดค้างอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับไปร่างปกตินะฮะ ลองเช็คดู โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ การใช้ท่าเนี่ยมันมีหลายสถานการณ์หลายครั้งนะครับ การเรียกใช้ท่าก็อาจจะต่างกันไปนะครับ เช่นเดียวกับการเรียกชื่อร่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเปลี่ยนร่างกันดูครับ รอบนี้เนี่ยเสียงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
なぜだ、なぜ蘇った。ストロングコロナ。いい感じに温まったぜ。ルナミラクレ。
ก็ครบแล้วนะครับ เห็นชัดเลยใช่ไหมครับว่าเสียงมันต่างกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นลูกเล่นสุดท้ายของการเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสียงพิเศษนะ คือการแปลงร่างเป็น Shining Ultraman Zero ครั้งแรกครับ โดยการกดปุ่ม บี จี เอ็ม ค้างนะฮะ
俺は進め。俺は進め。俺は進め。俺はまだ止める。止める。守るべきものがある。俺は
หลักๆของ Ultimate Bracelet ครบหมดแล้วนะครับ เสียงนักแสดงไม่ต้องพูดถึงนะ มันเยอะเกินไปนะครับ เอาล่ะต่อไปเราไปลองเล่นในโหมดของ Saga Brace กันเลย สำหรับวิธีการเปลี่ยนชิ้นส่วนตรงข้อมือนะครับ จาก Ultimate Bracelet เป็น Saga Brace เนี่ยก็ง่ายๆเลยฮะ ให้คุณผู้ชมนะครับ ดันจากด้านล่างตรงนี้นะครับ จะง่ายกว่านะ แล้วก็ดันขึ้นมาเลย นี่เห็นไหมว่ามันจะเริ่มออกมาแล้ว แล้วก็หลุดออกมาแล้วนะครับ easy มากนะฮะ ต่อไปเราก็นำหน้ากากของ Saga Brace มาใส่นะครับนะ ก็แปะลงไปเลยครับ มันง่ายๆอยู่แล้วนะ เนี่ยมีรูอยู่นะครับ ใส่เข้าไป ปุ๊บ แล้วก็กดกดนิดนึงครับ อ่า ให้มันดังแก๊ปแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น Saga brace แล้วนะฮะ สวยมากนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องมีไฟอะไรให้มันแบบยุ่งยากวุ่นวายนะ เนี่ยแค่เขาทำสีแบบไล่มาแบบนี้ครับ มันก็สวยแล้วนะฮะ ต่อไปอย่าลืมเปลี่ยนสวิตช์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Ultimate Bracelet Mode นะครับ ให้เลื่อนไปที่ สอง จุดตรงนี้นะครับ จะกลายเป็น Saga brace นะฮะ ขออนุญาตเหมือนเดิม อืม จะได้อินอิน อืม โอเค มาแปลงร่างกันเลยนะครับ โอเค ต่อไปมาลองใช้ท่ากัน โอเค ต่อไปนะครับ มาลองฟัง บี จี เอ็ม กันนะฮะ
青空がある限り風は時を運ぶよ。勇気がある限り夢は必ず叶うよ。涙が溢れるまま Hey Hey 走り出せ。赤い地平線の彼方、明日があるのさ。誰よりも何よりも君だけを守りたい。いつまでもどこまでも君だけを守りたい。叫ぼう世界は終わらない。
เป็นเพลงประกอบ บี จี เอ็ม ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดแล้วครับใน Saga Brace นะฮะ ในโหมดของ Saga Brace นะครับ ลูกเล่นมันน้อยก็จริงนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันกินขาด Ultimate Bracelet ไปเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ต่อไปเสียงนักแสดงนะฮะ
地球だと。今の声は別の宇宙から俺を呼んでいた。行ってみるか、地球とやらに。
ก็จะเป็นเสียงที่ตัดมาจากในหนัง ultraman saga เลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของ Saga Brace นะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นลูกเล่นพิเศษนะครับที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะกดไล่เสียงไปเรื่อยๆนะครับ แต่อยากกลับไปร่างแรกทำไงดีนะฮะ มาดูกันนะฮะ หน้ากากนะฮะไม่ได้มีผลอะไรกับลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นหลักๆ มันอยู่ที่ตัวข้อมือนะฮะ เปลี่ยนเพื่อความสวยงามเฉยๆแหละ และก็สำหรับลูกเล่นนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมด Ultimate Bracelet หรือว่าโหมด Saga Brace นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยเราค้างอยู่ในโหมด Saga Brace เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ เรากดปุ่มเสียงนักแสดงตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันจะเป็นเสียงแบบนี้ แล้วไฟก็จะค้างอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือรีเซ็ตแล้วนะ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการแปลงร่างเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอันเนี้ยซากะมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรที่เห็นชัดเจนใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนไปเล่นในโหมดของ Ultimate Bracelet นะฮะ เลื่อนสวิตช์มา โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะครับ ไปร่างท้ายๆแล้วกันนะครับ แล้วดูซิว่ามันจะกลับมารีเซ็ตที่ร่างปกติไหมนะฮะ โอเค ก็น่าจะมาไกลพอแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟค้างแล้วก็มีเสียงวิ่งนะฮะ ลองกดเล่นดู กลับมาร่างปกติแล้วนะครับ นี่ก็คือลูกเล่นการรีเซ็ตนะครับ เผื่อใครไม่อยากจะแบบกดไล่เสียงโอมาเลยกว่าจะถึงร่างปกตินะฮะ กดปุ่มนี้ค้างจบครับผมคุณผู้ชม และนี่ก็คือลูกเล่นของ Ultimate Bracelet และก็ Saga Brace นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ultra Replica Ultraman Zero Ultimate Bracelet นะครับ ผมประทับใจนะ ค่อนข้างประทับใจนะครับ ลูกเล่นเนี่ยสูสีกับ Ultra Zero Eye เลยนะฮะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะมีไฟหลายดวงใช่ไหม แต่อันนี้มีไฟแค่ดวงเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะ แต่เรื่องของเสียงเนี่ยใส่มาเยอะพอสมควรครับ ถือว่าให้อภัยกันได้นะ เสียงแปลงร่าง เสียงเปลี่ยนร่าง เสียงใช้ท่าไม้ตาย บี จี เอ็ม และก็เสียงนักแสดงที่มีมากถึงร้อยกว่าเสียงเลยนะครับ แต่เราเล่นกันไม่ถึงหรอกนะ บอกเลยว่ามีเบื่อแน่นอนนะครับ ถ้าเล่นครบนะ เอาล่ะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้มีของเล่นเจ๋งๆแบบนี้มาให้ได้ดูกันอีกนะ และก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้าน Kyozaki Toy ได้เลยนะฮะ และวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ